แกงหอย
แกงหอย
แกงหอยเย็นกี้ นี่หอยไงหอย
นี่แกงบักหอยจ้าแกงบักหอย
แกงบักหอย
แกงบักหอยจูบเพิ่นไปเอามาแต่ไสน่ะ
เพิ่นไปงมเอา
โอ้บ่มีขัวติซุมื้อนี้
บ่มันบ่แม่นยามขัวเนาะ
บ่
ยามเกี่ยวข้าวตัวเพิ่นจึงขัว
อ๋อเกี่ยวข้าว
ใส่แกงหน่อไม้
โอ้แซ่บขอจักถ้วยแหน่เด้อเดี๋ยวสิมากินนำ
จ้าจ้า เดี๋ยวจะเอาไปส่งก็ได้ไม่มาก็ได้ผัวเธอมันกินแกงหน่อไม้ <laughs> เอาฝรั่งกินแกงหน่อไม้เลย
เอ้ยยอดหยังนี่นะยอดบวบติ
เออ
โอ้
ฟักทอง
โอ้ฟักทองป๊าดบักนาวเจ้าคือหลายแท้
เอาแม่หยิบเอา
โอ้ยบ่บ่บ่เอาไปบ่ได้บักนาว
นี่เอา
หมาสิดม
มาเดี๋ยวเลย
เอาก็หมานี่ล่ะ
เอาขึ้นเคียงอ่ะ
บ่ลงฮอดประเทศเขาหมามันก็สิดม ว่ามึงเอาอีหยังมาแน่คันหมาดมปุ๊บหมาก็สิรู้ว่าเฮาบักนาวมาเฮาก็สิโดน200เหรียญ
โอ้โห
ถูกปรับนะคะ ห้ามเอาผลไม้เข้าประเทศ
เดี๋ยว
มันรู้จักคือหยังนี่เด้
นี่เอายังไปได้ไหมแก้วปลาแดกไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้อะไรเลย
เอาไม่ได้กินยังค่ะ
เอ้ากินคือกันนั่นแหละแต่ว่าเขาให้เฮาก็ปลูกอยู่นั่นเนาะโอ้เป็นแต่แซ่บแท้น่ะแกงหน่อไม้นัวๆนะคะเนี่ย
โอ้ยอร่อยเด้อ
แซ่บอันแดง
นวดใส่เนี่ย
นวดเบิดซุแนวโอ้ยก็ให้ทายแน่ฮือยายอ้วนเราก็ขยันขยันเราทำงานเราทำอะไรคะคุณยาย
นึ่งข้าว
นึ่งข้าววิถีชีวิตเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เขาอยากของเขาอยู่ค่ะ
บ้านยายอ้วนเราสะอาดนี่พุ่นล่ะพูนบ้านเราร่มรื่นฮวงจุ้ยดีนะเนี่ยบ้านเราบ่ธรรมดาเด้เราตื่นเลยเราตื่นตั้งแต่ตี 4พุ่นมาพ้อกันหมวกเข่าหมวกเข่าควนทุยทุย
3 ชั่วโมง
เอ้ยคักขนาดแล้วเบิ่งดูต้นบักกูดพุ่นล่ะต้นบักกูดอู้บักกูดหลายพุ่นล่ะบักกูดโอ้ยตาเจ้าไปให้มื้อนั้นท่านก็บ่ทันได้สระผมอยู่บ่
สิล่ะชีวิตชาวนาเป็นสิล่ะ
เอามันก็มีความสุขเด้ล่ะเจ้ามีความสุขบ่ซั่นมีเออบ่มีจังใดนี่ล่ะความสุข นี่แหละค่ะความสุข ปวดท้อง โอ้ นี่แหละ รุ่นนี้ล่ะนี่ สุดยอดแล้วนี่ วันนี้น้องก็จะเอาให้ดูว่าน้องจะทำอะไรบ้าง วันนี้น้องก็เริ่มแพ็คของ ยังไม่ได้กลับนิวซีแลนด์นะคะ แต่ว่าเขาจะมาทำฝ้า ฝ้ามันหลายปีแล้วจ้ะ น้ำมันไม่รั่วหรอก แต่ว่ามัน 20 กว่าปีแล้ว ทีนี้มันก็เสียก็ซ่อม แล้วก็แผ่นอันนี้มันเป็นแผ่นสมัยก่อน มันเป็นแผ่นโบราณแล้วมันหายาก ทีนี้คนจะมาทำฝ้าจากหนองบัวลำภูจ้ะ น้องก็เลยอาจจะออกจากบ้านหรือยังไม่ออก แต่ว่าน้องคลุมหมดแล้วนี่ คลุมหมดเลย คลุมหมด คลุม อันนี้คือคลุมหมด แล้วก็บางส่วนน้องก็เอาผ้าไปส่งซักอยู่ที่ตลาดจ้ะ เอาไปส่งซัก แล้วก็คลุมหมด อะไรคลุมหมด คลุมหมด พี่สาวมาจากกรุงเทพแล้วก็มาช่วยจ้ะ คลุมไว้แบบนี้จ้ะ คลุม เพราะว่าฝุ่นมันจะเยอะนะ เพราะว่าตอนน้องทำหลังคาใช่ไหม หลังจากนั้นเราจะดู เพราะว่าฝุ่นมันจะเยอะ แล้วทีนี้ทีแรกเขาว่าเขาจะมาวันที่ 20 ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีทีม น้องก็เลยต้องแพ็คให้เรียบร้อยดูก่อนว่า โอเค ถ้าเขาบอกว่าพี่อยู่ไม่ได้นะ น้องก็จะออกไป ไปนอนโรงแรมอยู่ที่อุดรสัก 3 คืน ว่าเขาจะทำถึงไหน แต่ว่าน้องก็จะเที่ยวไปเที่ยวมา อุดรมันไม่ไกล แล้วก็ไปดูไฟด้วย ทีนี้ อันนี้นะ อันนี้คือฝ้า ต่อไปก็คือ นี่จ้ะ น้องจะเปลี่ยนอันนี้ นี่ นี่ นี่
อ๋อ นี่ที
อันนี้ทีหลัง น้องหมดเวลาแล้วจ้ะ น้องมาได้แค่นี้แหละ จะเปลี่ยนเป็นกระจกเลื่อน แล้วก็อะไรอีก ต่อไปใช่ไหม อันนี้ห้องน้ำนะ บางคนจะบอกว่าไม่มีห้องน้ำในบ้านแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำใช้ได้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนใช้ได้ น้องมีสองห้องน้ำ หลังจากนั้นอันนี้ห้องครัวน้องยังไม่ได้คลุม น้องลืมเล่าให้ฟังหรือยังว่าน้องไปกรมที่ดินแล้ว แล้วก็ได้ใบเอกสารแล้ว น้องไปเสียเงิน 6,700 หรือเปล่า 6,700 จ้ะ ค่ารางวัด ค่าทุกอย่าง น้องไม่แน่ใจเกี่ยวกับเอกชน แต่ถ้าเป็นรางวัด ถ้าเป็นรางวัดนะ ถ้าเรา มันไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นเอกชนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาจะส่องกล้องหมายถึงว่ารังวัดพร้อมแล้วแต่ว่านาที่น้องซื้อน่ะมันยังไม่เคยรังวัด เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาน้องได้คิวเดือนธันวาวันที่4แล้วก็น้องขอมอบอำนาจให้พี่สาวน้องจะดูก่อนว่าเดือนธันวาน่ะค่าเครื่องบินมันแพงมากจ้ะเพราะว่ามันเป็นช่วง เดือนคริสต์มาสปีใหม่ด้วยมันจะแพงถ้าน้องไม่ได้มาน้องจะมอบอำนาจให้พี่สาวน้องเซ็นเอกสารทุกอย่างแล้วห้องเป็นห้องครัวนี่จะตัดอันนี้ออกนี่เป็นห้องครัวอันนี้เป็นห้องอะไรใช่ไหมอันนี้เป็นห้องเก็บของจ้ะมาเบิ่งน้องจะให้ดู เพราะว่าน้องไม่มีห้องครัวสมัยก่อนใช่ไหมว่าทำไมมันเป็นบ้านแบบนี้ พ่อน้องเป็นคนดูน้องอยู่สิงคโปร์ตอนนั้น น้องจะถามว่าบ้านเป็นยังไงดีดี ผู้เฒ่าจ้ะคนแก่ดีดีดีหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละจ้ะเพราะว่าน้องไม่ได้เลือกอะไรหมดแกเป็นคนจัดการ อันนี้นี่ เดวิดเพิ่งเคลียร์จ้ะอันนี้เป็นห้องเก็บของ หลังจากนั้นน้องจะทุบอันนี้ออกนี่แม่นี่ทุบ นี่ ทุบตรงนี้ออก เดวิดอย่ามาอย่ามาพอแล้ว อันนี้ทุบตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ฝ้าใหม่เปลี่ยนไฟใหม่ พื้นน้องก็จะทำใหม่พื้นทำใหม่หลังจากนั้นตรงนี้ออกไปเดินออกไป ตรงนี้จะปิดจ้ะประตูนี้น้องจะปิดนี่ ประตูนี้จะปิดไปเลยนี่ปิดตายไปเลย ติดปลายไปเลยแล้วก็จะทำมันเป็นหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง แล้วก็หน้าต่าง จ้ะหน้าต่าง หลังจากนั้นจะทำมันเป็นครัวเปิดจ้ะมีอาเว่นมี ซิงค์ล้างจานมีอะไรประมาณนี้อันนี้ที่น้องจะทำนะ เพราะว่า <laughs> ความฝันอยากทำเบเกอรี่แต่ว่ามันไม่มีเนื้อที่ทำเบเกอรี่หลังจากนั้นน้องคิดว่าน้องจะตั้งร้านตรงนั้นจะเฮ็ดร้านเฮ็ดเป็นที่ดูก่อนน้องไม่อยากก่อสร้างอะไรเยอะบ้านหลังนี้แต่ว่าน้องอยากจะตกแต่งให้มันดูสวยถ้าน้องจะทำจริงๆน้องคงออกไปทำทุ่งนาจ้ะแต่ว่าบ้านหลังนี้ น้องถ้าน้องทำดีๆเผื่อมีฝรั่งมาเช่าอะไรประมาณนี้ถ้าคนมาเที่ยวหาบ้านยากอะไรประมาณนี้อันนี้น้องก็เลยแบบอยากจะทำรีโนเวทให้มันดูสวยๆให้มัน ใครอยากจะมาแบบเนี้ย หมายถึงว่าถ้าเมียฝรั่งคนไหนที่ไม่อยากจะไปพักอยู่ไกลๆเช่าบ้านน้องก็ได้อย่างเงี้ยเป็นรายวันเป็นรายวันไปคืนละคืนละไปอันนี้ความคิดของน้องเองแต่ถามว่าน้องจะยังมาอยู่เดี๋ยวนี้ไหมคงยังจ้ะเพราะว่า สามียังชอบทำงานยังชอบอาชีพยังชอบยังอยากจะหาเงินยังอยากน้องไม่รู้เมื่อไหร่แต่เป็นอนาคต แต่ว่าน้องไม่อยากทิ้งบ้านไว้แบบนี้จ้ะเราต้องรีโนเวทไปเรื่อยๆ จ้ะ เรามาเราก็ได้อยู่จ้ะบ้านก็เป็นแต่อยู่มันก็น่าอยู่ ถ้ามีคนอยู่ ไป นี่แหละประมาณนี้แหละ เสีย เสีย น้องไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วจากอุปกรณ์ทั้งหมดก็ไม่แพงนะเพราะว่าแผ่นยิปซัมใช่ไหม แผ่นข้างบนนะมันจะมีอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเฮ้ยเดวิดมันจะมีฟอยล์จ้ะมันจะติดแผ่นมาเราเสียแพงนิดหน่อยแผ่นละ200กว่าบาท ก็ถือว่า ไม่แพง200กว่าบาทมันก็เกรด A มันก็ใส่ทึบเข้าไปแล้วมันก็กันสะท้อนความร้อนออกจากบ้านเราประมาณนี้นิวซีแลนด์ไม่เหมือนกันนิวซีแลนด์เขาจะกลัวความหนาวเข้าบ้านแต่ทีนี้กลัวความร้อนเข้าบ้านมันก็ต่างกัน นี่แหละน้องก็ไม่เหลืออะไรก็ใส่ aircon หมดแล้วแอร์น้องก็จัดการหมดแล้วแอร์ จ้ะแอร์ Carrier จ้ะใช้ดี ระบบหมดและไม่มีอะไรอีก ไม่มีอะไรอีกแล้วก็เหลือแค่ห้องครัวกับอะไรนิดๆหน่อยๆก็หน้าต่างก็เสร็จแล้วก็ทาสี ส่วนน้องนั่นเหรอน้องก็บางทีถ้าเดวิดแก่ๆไม่ทำงานแล้วอาจจะมาอยู่ที่นี่อยู่ที่นิวซีแลนด์บางทีจะดูก่อนเพราะว่านิวซีแลนด์แพงมากเลยจ้ะภาษีอำเภอภาษีบ้านภาษี เยอะถ้าเราอยู่แพงมันก็ต้องเสียแพงน้องก็ต้องค่อยๆคิดแต่ว่าจะให้น้องตัดสินใจวิบเดียวน้องคงไม่ทำต้องเป็น step step ไปค่อยๆคิดค่อยๆถ้าเราวุบ ทีเดียวนี่ไม่ได้จ้ะ นั่นแหละอันนี้คือความคิดนะคะนี่แหละเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงบางทีอาจจะได้ออกจากบ้านหรือว่าบางทีจะได้อยู่ นะคะขอบคุณ มาไว้ตรงนี้แหละ ย้ายของเพื่อที่จะเปลี่ยนระบบไฟฟ้าใหม่ เพราะว่า ไฟฟ้ามันไม่พอจ้ะสมัยก่อนกับสมัยนี้ไฟฟ้ามันไม่พอไม่พอเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเรามีแค่ตู้เย็น เรามีแค่เครื่องซักผ้า แต่ต่อไปในอนาคตเรามีแอร์3ตัว4ตัว น้องมีแอร์ตัวใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ มี ห้องนอนห้องนอนห้องนอนสามแอร์คอนแล้วสามสี่ตัวแล้ว ก็มีตู้เย็นใหญ่ แล้วก็น้องจะทำห้องครัวมันก็จะมีตู้อบ เครื่องทำขนมปัง เครื่องกาแฟ น้องเอามาจากนิวซีแลนด์มาดู จ้ะ อันนี้คือเครื่อง ที่ขนมาจากนิวซีแลนด์เครื่องทำกาแฟ เครื่องปั่น มันเยอะมันใช้ไฟฟ้าเยอะ แล้วพี่สาวทำผมด้วย เปิดร้านเสริมสวยด้วย อยู่ตรงนี้จ้ะเพราะว่าพี่สาว อยู่บ้านหลังนี้ให้ทำความสะอาดให้อยู่ แล้วก็ มันก็เลยใช้ไฟฟ้าเยอะตอนนี้ก็ทำระบบไฟให้ใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อความปลอดภัยจ้ะอันนี้คือระบบไฟ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จจ้ะเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ อันนี้ เห็นปะเขาก็ทำแบบนี้นี่เขาทำแบบนั้นเฉยๆอันนี้อันเก่ามันมั่วซั่วเห็นไหมแค่ทำแบบนี้เองอันตรายมากเลยจ้ะอันตรายจริงๆจ้ะ
อันนี้อันเก่า
มันระโยงระยางไฟฟ้าระบบไฟฟ้าไม่ดีสมัยก่อนหลังจากนั้นน้องก็เลยต้องทำระบบไฟฟ้าใหม่ใส่แผ่นใหม่ อ่ะมาที่นี่อันนี้ห้องนี้นะ นี่จ้ะนี่จะเป็นประมาณนี้นี่ ตีเขาเอิ้นเหล็กเอียงนะ เหล็กอะไรฮะเขาเรียก C-line จะแข็งแรงมาก
Sea lion.
C-line เพื่อที่จะรับน้ำหนัก ของ ฝ้า จะเป็นฝ้าทันสมัยด้วยอันนี้ห้องนี้จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่เป็นประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นแผ่นสมัยใหม่ อันนี้คือแผ่นสมัยใหม่จ้ะแผ่นอันนี้จะเป็นแผ่นที่มันมีเคลือบของมันอยู่แล้วนี่เพื่อกันความร้อนไหมนี่กันความร้อน
อย่าเปิดมัน
อ่ะน้องไม่เปิดนะอันนี้คือกันความร้อนนี่ทุกอย่างออกหมด
อย่า
ออกหมดเลยจ้ะ เหมือนรีโนเวทบ้านใหม่ ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแต่ว่า เราได้บ้านสวยเหมือนกับที่น้องรีโนเวทบ้านที่นิวซีแลนด์มันเหนื่อยแต่มันสวยจ้ะ ทำไป อย่าคิดว่ามันเหนื่อยเลยคิดว่ามัน ถ้าปล่อยมันมันก็จะไม่สวยมันก็สิ มันไม่ดีจ้ะถ้าปล่อยมันถามว่ามันแพงเหมือนนิวซีแลนด์ไหมมันไม่แพงหรอกอันนี้ค่าเช่าโรงแรมนะนี่ค่าเช่าโรงแรมที่เราเช่า นี่ทำเพดานค่านี้เช่าโรงแรมจริงๆน้องไม่ได้พูดเล่นนะถูกจ้ะมันไม่ได้ มันแพงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงจนเวอร์เหมือนกับนิวซีแลนด์พอได้เราพอรับได้ จ้ะดูสิเขาเดินสายไฟดีนะเขาจะทำมันเป็นจุดเป็นจุดหมายถึงว่า แอร์ก็คือเฉพาะแอร์จะเป็นสายเดียวแอร์เฉพาะอันนี้น้องไม่ใช่ช่างไฟนะแต่เขาอธิบายให้ฟังแล้วว่า มันมีสายเดียวไม่ได้มันจะ ถ้าเราใช้ไฟเยอะมันจะตัดปิ๊บเบเกอร์มันจะตัดแต่ทีนี้เราทำระบบใหม่แล้วน้องจะทำห้องครัวมีทุกอย่างสเนมีทุกอย่างมีเตาอบมีเครื่องทำขนมปังมีทำอะไรเยอะมันต้องใช้ไฟเยอะแล้วทีนี้ นี่แหละประมาณนี้อัปเดตเฉยๆแล้วก็นาเดี๋ยวน้องจะพาไปดูที่นาน้ำท่วมจ้ะน้ำท่วมเต็มเลยเพราะว่าน้องมานี่ฝนตกทุกวันตกแรงกว่าสมัยที่น้องมา เยอะเลย
ทุกปีเราทำอะไร
ทุกปีก็ต้องทำจ้ะ มันก็ นานแล้วนะน้องก็ไม่ได้ทำจ้ะแต่ว่าน้องก็อยากจะทำ ปีหนึ่งเอาอันนี้ปีหนึ่งเอาอันนี้มีเวลาก็ทำไป เรามาเราก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่บ้าน ดีกว่าเราไปเช่าโรงแรมอยู่เดือนละหลายๆหมื่นอาทิตย์ละหลายๆหมื่น เสียเงินค่าเช่าเฉยๆถ้าเราเบื่อเราก็ขับรถไปเช่าโรงแรมอยู่สวยๆอยากกินอาหารหรูๆเราก็ไป แต่บ้านเราถ้าเราทำมันดีมันน่าอยู่จ้ะ น้องก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้ตัดต่อวิดีโอเพราะว่าวิ่งไป Nong Bullen ซื้อของ ช่างคนนี้ดีมากจ้ะช่างไฟนำเสนอเลยช่างไฟ ช่างไฟนี้สุดยอดมาจาก Nong Bullen จ้ะ ดูสิน้องขนของออกมาหมดเดวิดพาเดินสิ ดูสิรอบๆดูรอบๆ
ดู consumer อันใหม่ พาเรียบ รามพี่สาว ไฟห้องครัว พยายามเลือกไฟ โอเคทำทัวร์
น้องจะแบ่งตรงนี้ไว้จ้ะจะทำมันเป็นคานจะใส่สีดำ ไฟ ไฟห้อยสองอันเห็นไหมไฟห้อยสองอัน ฝ้าจะเป็นฝ้าเรียบ
เออ รวมเราต้องเสื้อสี
สีดำ
สีดำ
อือฮึ
สีกันสนิม
ใช่สีกันสนิม น้องนี่ขับรถไปหนองบัวกับสามีเป็นว่าเล่นจ้ะ ขับไปขับไป แต่มันก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่าก็ ถามว่าไกลไหมก็ไกลแต่ว่า
ใช่ อืม
มันก็ต้องทำแหมจ้ะมันก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีที่อยู่ที่สวยๆ เพราะว่าเผื่อญาติเดวิดมาเที่ยวเผื่อแม่เดวิดมาปีหน้า
พวกเรา
พวกเราด้วยจ้ะเราก็ต้องอยากอยู่บ้านสวยๆใช่ไหมล่ะทำไว้มันก็ดีมันเหนื่อยหน่อย ทำบ้าน กลับมาเราก็ได้อยู่
อันนี้ไฟอันเก่า อันนี้ระบบใหม่
วันนี้น้องจะทำอะไรใช่ไหม วันนี้น้องจะผัดกะเพราจ้ะ ง่ายๆไก่มาจากโลตัสสีบุญเรือง น้องก็จะทำมันตรงนี้มันโล่งๆไหม ใส่ฝ้าติดข้างบน เป็นข้างบน ตรงนั้นเป็นห้องครัวสำหรับปีหน้า ค่อยๆทำจ้ะค่อยๆทำทีละนิดทีละนิด ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนมันสวยนั่นแหละ สวยแล้วก็พออยู่ได้กลับมาเมืองไทยเราจะได้อยู่